ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่องจารย์เดียร์นะครับนี่ก็จะมาเล่าเรื่องปืนนะครับลูกรักของผมอีกแล้วนะครับก็คือเจ้ากล็อกสิบเจ็ดตัวนี้นะครับเอาก่อนอื่นจับถือตัวปืนเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ปืนเคลียร์ อ่ะก็จะมาพูดเรื่องของการทำ stripping ตัวปืนนะครับก็ปืนก็อยู่กับผมมาปีกว่าๆแล้วแหละนะครับแต่ว่าจะเห็นว่าน้ำมันเยอะมากเพราะ <laughs> ล้างมาไม่ได้แบบอันนี้นะครับเพราะว่ากะว่าจะเก็บยาวๆก็เลยเคลือบน้ำมันเยิ้มๆหน่อยนะครับ การทำ stripping นะครับก็คือการที่เราเอาด้ามปืนนะครับไปทำให้มันเกิดริ้วรอยหรือว่าทำให้เกิดลวดลายนะครับที่สามารถทำให้เราสามารถกริบปืนได้ดียิ่งขึ้นบางคนก็เอาด้ามส่งไปที่ร้านในร้านทำให้ทำลายใหม่เลยหรือว่า จะเปลี่ยนลายตรงนี้ใหม่ไปได้เลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยใจยังไม่กล้าพอนะครับใจยังไม่กล้าพอที่จะ เอาปืนไปทำแบบนั้นนะครับเพราะว่าเสียดายเฟรมปืนนะครับ อยากให้ปืนมันยังคงแบบสภาพเดิมๆอยู่นะครับก็เลยไปเห็นสินค้าตัวนึง นะครับอยู่ใน Shopee Lazada นี่แหละครับก็เลยเห็นว่าเออมันมีตัวสติกเกอร์ที่สามารถเอามาติดเขาบอกว่าทำให้เรากริปแน่นขึ้นว่างั้นนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจสั่งมานะครับสั่งมาแล้วก็เลยเอามาถ่ายทอดแบ่งปันให้ทุกท่านนะครับราคาก็หลักร้อยครับการใส่นะครับทางร้านเขาก็จะให้เป็นกาวมานะครับเป็นกาวสำหรับที่เอาไว้ติดตัวสติกเกอร์ตัวนี้อย่างดี นะครับเขาบอกว่ากาวมันจะไม่ทำลายโพลิเมอร์นะครับ ก็ทำการเอากาวมาทานะครับส่วนตัวสติกเกอร์กันลายกันลื่นอะไรเงี้ยนะครับเขาต้องใช้เป็นตัว ไดร์เป่าผมนะครับเป่าให้เกิดความร้อนแล้วมันจะนิ่มนะครับพอมันนิ่มเสร็จปุ๊บเราก็เอามาวาง แล้วก็ลูบๆให้มันเข้ากับตัวปืนนะครับ ก็มีตรงด้านหลังนะครับแล้วด้านข้าง สั่งให้ตรงรุ่นนะครับ Glock สิบเจ็ด Glock สิบเจ็ดมันจะยาวพอดีนะครับ stripping ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ติดก็ได้นะครับ เป็นตรงที่นิ้วโป้งวางอยู่พอดีนะครับมีสองฝั่ง ที่ติดสองฝั่งเพราะว่าเผื่อว่าเรายิงมือซ้ายเนาะ ประมาณนี้นะครับอีกชิ้นหนึ่งผมไม่รู้จะติดตรงไหนก็เลยติดตรงนี้ นะครับติดตรงนี้ อ่า เผื่อเวลาเรา อ่าหยิบแบบนี้นะ อ่าเอานิ้วมาวางไว้ด้านหน้า แต่ว่านี่ไม่ผมไม่ได้ทำเพราะว่าผมติดไฟฉายตัวปืนนะครับผม อ่ะ อ่ะโอเคนะครับ ก็ติดประมาณนี้เดี๋ยวไปดูตอนที่ยิงนะครับ ไม่รู้ว่าจะยิงดีขึ้นไหมเดี๋ยวไปที่สนามยิงปืนกันเลยนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจสินค้าตัวนี้ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับ ไม่แพงครับหลักร้อย ครับท่านสามารถกดลิงก์เข้าไปแล้วก็สั่งซื้อตามจารย์เดียร์ได้เลยนะครับผม
โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าปืน Glock สิบเจ็ด Gen ห้า นะครับ หลังจากที่ทำ stippling ครับ อันนี้ทำเองนะครับ สั่งซื้อมาแล้วก็ติดเองนะครับ ไม่ยากนะครับ ติดไม่ยากนะครับ เป็น stippling ที่เขาบอกว่าทำให้เรากริปปืนได้แน่นขึ้น แล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยว่าหลังจากที่ใส่ตัว stippling ไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงในขณะที่ยิงนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ากำตัวปืนได้แน่นขึ้นนะ เดี๋ยวจะลองยิงระยะ สิบ เมตรนะครับ ประมาณ สาม นัดนะครับ เพื่อดูว่ากลุ่มกระสุนมันจะดีขึ้นไหมหลังจากที่ทำการเปลี่ยน stippling มานะครับผม ท่านใดที่สนใจอยากจะลองไปทำอยากจะซื้อตัวนี้มาติดนะครับ รับประกันว่าตัวเป็นตัวกาวที่ติดมันไม่ทำลายโพลิเมอร์นะ ถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ผมซื้อมาติดตัว Glock สิบเจ็ด เพิ่งติดเลยนะครับ ปกติว่าจะไม่ไม่ติดแหละ นะครับ แต่ก็ทนไม่ได้นะครับ อยากลองนะครับ ผมเดี๋ยวลองยิงให้ดูเลยแล้วกันนะครับ สักสามนัดนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับผม พร้อม ทำไมมันไปอย่างนั้น <laughs> เอ่อ เมื่อกี้ไปยิง พี สามหกห้า มา ตอนนี้ ตอนนี้มายิง Glock สิบเจ็ด แล้วนู่นนะครับ เข้าเลขห้าเลขหกเลยนะ เดี๋ยวลองดูอีกสักห้านัดแล้วกันนะครับ โอ้โห ไม่ได้ยิงปืนมาเป็นเดือนแล้ว ขี้เหร่ขนาดนี้เลยเหรอ ขี้เหร่มาก ยังโชคดีที่เข้ามาเก้าอยู่ อ่ะ เดี๋ยวลองอีกสักห้านัดแล้วกันนะครับ ถ้า ไม่เข้า X เลย คงได้ถอด stippling ออกนะครับ <laughs> ดีขึ้นนะครับ ไปดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ ดีขึ้น แหมสามนัดแรกนี้ ไม่ได้ไม่ชินไกนะครับไม่ชินไก อ่ะ โอเคนะครับกลุ่มกระสุนก็จะมาทางซ้ายหน่อยนะครับ นี่นะครับที่ผมบอกว่ามันแย่นะคือมานี่มานี่เลยนะครับ กลุ่มกระสุนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ กลุ่มกระสุนก็จะได้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเอาอีกสักห้านัดแล้วกันนะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับเดี๋ยวลองดูอีกสักห้านัดนะรวมๆก็จะสิบสามนัดนะโอเคนะครับถือว่าทำให้ผม จับถือตัวปืนได้แน่นขึ้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ มาแล้ว X มาแล้ว นี่นะครับ แหม่ ทำให้ยิงแม่นขึ้นนะกลุ่มกระสุนขยับมาทางนี้เยอะขึ้นนะครับ กลุ่มกระสุนขยับมาทางขวานะอันนี้ก็กลุ่มกระสุนก๊อกสิบเจ็ด เจนห้านะครับ เดี๋ยวนับดูว่ามันอยู่ในนี้สิบสามนัดไหมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามนัดนะครับ ก็เข้า X อยู่ เข้า X อยู่สองนัดนะครับแล้วก็เก้า เก้านี่อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ ไม่ได้ยิงกลุ่มกระสุน แบบนี้มานานแล้วนะครับอันนี้ อันนี้แบบนัดแรกอันนี้นัดแรกแล้วก็ขยับเข้ามาเข้ามาเข้ามาแล้วก็กลุ่มจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับก็รีวิวสั้นๆตัว stippling นะครับ ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจก็อย่าลืม กดลิงก์ที่ด้านล่างนะครับกดลิงก์ที่ด้านล่างแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel จารย์เดียร์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับอดทนต่อความเจ็บใจยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืนสำหรับวันนี้ Channel จารย์เดียร์ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ